สวัสดีครับวันนี้น้ากบลกปลาพาครอบครัวมาพักผ่อนที่จังหวัดนครนายกนะครับ ก็จะรีวิวรีสอร์ทที่น้ากบจองไว้นะครับ รีสอร์ทแห่งนี้มีชื่อว่า เดอะชิล รีสอร์ท นะครับนครนายกนะครับ เดอะชิล รีสอร์ท นะฮะตั้งอยู่บริเวณด้านซ้ายมือของเขื่อนนะครับ ก็ขับรถเข้ามาเลย เขื่อนมาประมาณสามกิโลนะครับ ก็จะถึง เดอะชิล รีสอร์ท นะครับ มาถึงก็มาติดต่อสอบถามบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับสำนักงานขายนะครับ เดินผ่านอุโมงค์ต้นไม้ นะครับ แล้วก็ลงบันไดนะครับ นี่นะครับด้านซ้ายมือนะครับเป็นสำนักงานขายติดต่อสอบถามห้องนะครับ แผนผังของห้องนี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับมี หลายสิบหลังด้วยกันนะครับ นี่นะครับสำนักงานขายนะครับติดต่อสอบถามห้องเช่าได้เลยนะครับ นะครับสำหรับ พื้นที่รีสอร์ทนะครับ ก็ ค่อนข้างสวยงามนะครับมี จุดถ่ายรูปมากมายนะครับด้านข้างนี่ก็เป็นจุดถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ด้านนี้ก็สวยนะครับ ถ่ายรูปนะครับได้ ด้านซ้ายมือก็ เป็นจุดถ่ายรูปเหมือนกันนะครับรีสอร์ทจะอยู่รอบๆนะครับห้องเช่าก็จะอยู่รอบๆนะครับริมๆนะครับ มาดูด้านนี้ก่อนนะครับ ด้านนี้ก็จะมี หุ่นตุ๊กตาเยอะแยะมากมายนะครับไว้คอยให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปด้วยกันนะครับ นะครับ สองหลังแล้วก็จะเป็น ที่พักเหมือนกันนะครับ ราคาแตกต่างกันนะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะครับราคาไม่เท่ากันนะครับที่นี่ มาดูริมน้ำกันนะครับ อพอเดินทะลุ บริเวณทางเดินนี้นะฮะก็จะเห็นลำธารแม่น้ำนครนายกนะครับ ที่ปล่อยน้ำมาจากเขื่อน เขื่อนขุนด่านนะครับมาดูด้วยกันนะครับ ตรงนี้เหมาะกับการให้เด็กๆมาเล่นนะครับ อ่านี่นะครับเหมือนชายหาดเลยนะครับนี่
ไปถ่ายรูปก่อนลูก ลูกพาแม่เล่นน้ำ
อ่าตรงนี้มีลานอเนกประสงค์ครับเป็นลานกว้างเลยเนี่ย นะครับของ เดอะชิล รีสอร์ท เดอะชิล รีสอร์ท นะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น จุด พักผ่อนที่เป็นซุ้มต่างๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับฝั่งตรงข้ามก็เหมาะกับการพักผ่อนเหมือนกันนะครับ วันนี้น้ำค่อนข้างแรงเป็นพิเศษนะครับ อันตรายนิดนึงต้องใส่ชูชีพนะครับแต่ว่าเด็กๆก็ควรจะเล่นริมๆนะครับ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูจุดอื่นๆบ้างครับแค่นี้ก่อนนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่มารับประทานอาหารเช้าอาหารเย็นกันนะครับ ก็จะมีโรงอาหารนะครับแล้วก็เป็นคาเฟ่ทั่วไปนะครับ นี่ครับเป็น ลานดนตรีด้วยนะครับตอนเย็นน่าจะมีดนตรีนะครับ นี่ครับเป็นลาน เล่นดนตรีนะครับ จัดงานเลี้ยงได้สบายเลยนะครับ นี่ครับเป็นที่นั่งสำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับสำหรับแขกที่มาพักนะครับเป็นที่นั่งริมแม่น้ำ นครนายกนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็เหมาะกับการนั่ง ทานอาหารเย็นอาหารเช้านะครับ ครับเป็นบริเวณจุดที่ รับประทานอาหารกันนะครับ นะครับแล้วก็กิจกรรมทางน้ำ นะครับก็ได้แก่การล่อง แก่นนะครับล่องแก่นนะครับ ในแม่น้ำนครนายกนะครับเป็นที่นิยมกันเลยนะครับ เหมาะกับทำกิจกรรมพายเรือล่องแก่น นะครับกัน โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูจุดอื่น ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้าน ฝั่งด้านซ้ายมือของรีสอร์ท ก็จะมีห้องพักอีก แบบอีกหลายสไตล์นะครับที่อยู่ด้านริม ฝั่งนี้จะเป็นติดริมน้ำเลยนะครับ ราคาก็อีกแบบหนึ่งนะครับตรงบริเวณตรงกลางก็มีนะครับ นี่ครับสไตล์ญี่ปุ่น รีสอร์ทค่อนข้างกว้างขวางอย่างยิ่งเลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเป็นวันหยุด กลางเดือน นะครับก็ยังพอมีแขกมาพักค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับนี่ รถค่อนข้างเยอะหลายคันเลยทีเดียวนะครับบรรยากาศวันนี้ไม่เหงานะครับไม่เหงาอย่างที่คิดนะครับเป็นกลางเดือนก็จริง นอกจาก รีสอร์ทแห่งนี้จะติดริมน้ำแล้วนะครับ ก็ยังมีจุด ให้เด็กๆเล่นสระว่ายน้ำด้วยนะครับมาดูสระว่ายน้ำด้วยกันนะครับ นี่ครับสระว่ายน้ำขนาด ขนาดย่อมย่อมนะครับสามารถมาเล่นได้หลายคนเลยนะครับนี่ มาดูด้วยกันนะครับ อ่านี่สระว่ายน้ำบริการให้เด็กๆมาเล่นน้ำได้เลยนะครับ ครับ ถือว่าเป็นรีสอร์ทที่สวยงามร่มรื่นน่าอยู่นะครับ น่ามาพักอย่างยิ่งเลยนะครับเดอะชิลรีสอร์ทนครนายกนะครับ โอเคก็ยังไง หากเพื่อนๆมีโอกาสมาพัก ก็ติดต่อเดอะชิลรีสอร์ทได้นะครับติดต่อสอบถามดูนะครับเรื่องราคาและที่พักนะครับสำหรับวันนี้นะครับครอบครัวของน้องกบได้จองบ้านไว้หนึ่งหลังนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ บ้านหลังนี้ชื่อว่าบ้านโมนาโคนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับ อ่าเข้ามาปุ๊บก็จะเจอระบบแอร์นะครับ มีทีวีนะครับพัดลมหนึ่งตัวแล้วก็ห้องโถงนะครับ ส่วนห้องนอนนะครับห้องนอนไปดูด้วยกันมีห้องนอน ห้องใหญ่หนึ่งห้องนะครับมีสองเตียงนะครับสองเตียงขนาดใหญ่นะครับ ส่วนห้องเล็กนะครับก็มีหนึ่งเตียงนะครับขนาดหกฟุตนะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ทีวีตู้เย็นนะครับกระติกน้ำร้อน นะครับน้ำดื่มกาแฟนะครับ ห้องนี้นะครับบ้านนี้หลังนี้นะครับสามารถ อยู่ได้ทั้งหมดหกคนด้วยกันนะครับ อ่าถือว่าโอเคในระดับราคาทั้งหมด สี่พันแปดร้อย บาทครับ เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับราคาเดียวกันนะครับ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ อ่าไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนะครับก็มีห้อง มีห้องอาบน้ำด้วยนี่ เป็นอ่างอาบน้ำนะครับสุดหรูเลยนะครับ แล้วก็ห้อง มีห้องส้วมนะครับห้องส้วม นะครับหนึ่งห้อง ห้องนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ นะครับ ห้องโถงก็ขนาดใหญ่นะครับสามารถ นั่ง ชมบรรยากาศภายในรีสอร์ทได้นะครับ โอเคครับโดยรวมก็คือ สี่พันแปดร้อย บาทถือว่า สมราคานะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่สิบแปดนะครับ แขกมาพักที่รีสอร์ทนี้เต็มเลยนะครับวันนี้กลางเดือนยังเต็มเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวนี้นะฮะคนนิยมมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ หลังจากโควิดนะครับ มาสองปีนะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะเลยนะฮะวันนี้ รีสอร์ทหลังนี้เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ รอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงห้าโมงเย็นนะครับ นะครับ ตรงบริเวณโซนกลางนี้เรายังไม่ได้เดินดูเลยนะครับเดี๋ยว จะพาเดินไปดูนะครับ ตรงบริเวณนี้เป็นเรือนไทยนะครับเป็นเรือนไม้นะครับเป็นเรือนไม้นะครับทรง ไทยนะครับ น่าอยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้ ส่วนด้านโน้นจะเป็นริมน้ำนะครับ เป็นบ้านริมน้ำราคาประมาณหกพันกว่านะครับนี่มาดูริมน้ำแล้วกันนะครับนี่ บรรยากาศหลังนี้นะครับติดริมน้ำเลยนะเหมาะกับปาร์ตี้ริมน้ำเลยนะครับนี่ นี่ครับ ปิกนิกริมน้ำเลยนะครับ อ่าช่วงเย็นน้ำยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ ทางเขื่อนปล่อยน้ำมาตลอดเลยนะเนื่องจากเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ อ่ะโอเคเราไปดูด้านบนกันอีกรอบหนึ่ง มาดูด้านนี้บ้างครับ ด้านนี้ก็จะจัดอ่ากินเลี้ยงคาราโอเกะด้วยนะครับตอนเย็นนะครับ น่าจะมีจองโต๊ะไว้นะครับ ตอนนี้เป็นช่วง บรรยากาศกลางคืนของเดอะชิลรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวน้ากบจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศรอบๆด้วยกันนะครับ จุดแรกจะพาไปดูตรงบริเวณริมน้ำร้านอาหาร นะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารห้องแอร์นะครับ ส่วนด้านริมน้ำที่ร้องเพลงกันอยู่นะครับก็จะเป็น จุดนั่งริมน้ำและร้องคาราโอเกะได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นบรรยากาศบริเวณต้นไม้รอบๆนะครับ รอบๆร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ ริมน้ำยามค่ำคืนนะครับ คือคืนน่าดูแล้วนะรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ส่วนบ้านหลังไหนไม่ได้ปาร์ตี้กันก็ เข้านอนกันบ้างแล้วนะครับ โอเคส่วนน้ากบนะครับ เดี๋ยววันนี้ ไม่ได้มานั่งริมน้ำเหมือนที่ผ่านมานะครับ ก็จะ ขอตัวพักผ่อนก่อนวันนี้เที่ยวเป็น หลายที่เลยนะครับ ก็วันนี้ ไปสามสี่ที่นะครับพรุ่งนี้ก็ ว่าจะแวะตอนกลับอีกนะครับ นี่นะครับบรรยากาศรอบๆร่มรื่นน่าอยู่นะครับ ให้ดูอีกรอบนะครับบรรยากาศ สำหรับวันนี้นะครับ แขกมาพักค่อนข้างจะหนาแน่นเลยนะครับ น่าจะเต็มเลยนะครับวันนี้ สังเกตจากรถนะครับ รถจอดกันเยอะมากเลยนะครับ มาถึงที่พักของน้ากบแล้วนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ ยามเช้าที่เดอะชิลรีสอร์ทนครนายกนะครับวันนี้น้ากบ จะพาเพื่อนๆไปทานอาหารเช้าด้วยกันนะครับเป็น ทานอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปรับประทานด้วยกันนะครับ นี่นะครับ เราเดินมาที่ริมน้ำนะครับแล้วก็ ให้เข้าทางด้านนู้นนะครับ ให้เข้าทางด้านนู้นนะครับเดี๋ยวหาทางเข้าก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวน้ากบจะพาเพื่อนๆไปทานอาหารเช้าด้วยกันนะครับ ที่แคนทีนของรีสอร์ทนะครับ เข้าบริเวณด้านนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวน้ากบจะพาเพื่อนๆไปดูเมนูอาหารของเช้าวันนี้นะครับ อันนี้เป็นสลัดผัก ขนมปังนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะครับมีน้ำส้มน้ำเปล่าน้ำ เก๊กฮวยนะครับ กาแฟนะครับน้ำร้อน อันนี้คือด้านที่เป็นห้องแอร์นะครับ ด้านนี้เป็นข้าวต้ม กระเพาะปลา มีฮอทดอกไข่ดาวสลัด สปาเกตตี้ โอเคแล้วก็มานั่งทานบริเวณด้านล่างนี่ก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้ครับ ในห้องแอร์ก็ได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวน้ากบจะขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะครับ ทานอาหารท่ามกลางฝูงปลานะครับนี่เป็นไงฮะด้านใต้กระจกนะครับมีฝูงปลาคาร์ฟด้วยนะครับนี่พร้อมเพรียงด้วยอาหารอร่อยนะครับบุฟเฟ่ยามเช้านะครับ อร่อยมากครับ เขื่อนขุนด่านครับ